ครับสวัสดีครับนะวันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ขนุนของพี่เขาเนาะครับพันทองประเสริฐขนุนอายุ2 ปีแล้วนะฉีด2 ครั้งเหมือนกันเดี๋ยวมาถามพี่เขานะครับว่า ฉีดควิกไปแล้วเนี่ยนะแตกต่างยังไงบ้างครับขนุนต้นใหญ่มากเลยครับครับพี่ครับแนะนำนิดนึงว่าฉีดควิกไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
อันนี้ก็สองครั้งเหมือนกันค่ะกับสวนเล็ก
สองเล็กเนาะ
ใช่
ครับทั้งหมดในแปลงนี้กี่ต้นครับเนี่ย
แปลงอันใหญ่นี่ประมาณ150ต้นค่ะ
150 ต้นครับก็ถือว่าเยอะเลยเนาะ150 ต้นคืออายุ2 ปีเท่ากันหมดเลย
เท่าแต่บางต้นก็คือมันมีที่เล็กก็คือเอามาแซมที่หลังมาแซมที่หลัง
อ๋อมาแซม อ๋อที่มันตายไปแล้วก็มาแซมที่หลัง
ใช่ที่ต้นใหญ่นี่คือ2 ปี
ครับ
ต้นที่ต้นพุ่มใหญ่ๆนี่คือ2 ปี
ครับพี่ที่ดูอย่างที่บอกเนาะว่าใช้ควิกไปแล้วเนี่ยฉีดพร้อมกับแปลงเล็กเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าฉีดตรงโน้นก็มาฉีดตรงนี้เหมือนกัน
ใช่
ความแตกต่างเป็นไงบ้างครับ
ความแตกต่างคือมันแตกยอดและ
ครับ พี่แตกยอดดูใกล้ๆได้ไหมกล้องดูใกล้ๆได้ไหมไหน
ดี แตกยอดดีมากแล้วก็ยอดจะใหญ่ขึ้น
ตรงไหนดีพี่ ดูตรงไหนดีอันนี้คือยอดเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ค่ะยอดจะใหญ่
อ๋อปกติมันใหญ่แบบนี้ไหม
ไม่นะคะตอนแรกมันไม่ ส่วนมากขนุนหนู
ครับ
เพิ่งจะเริ่มดูแลหนูไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยไม่ค่อยได้อะไรเพราะว่าใช่2 ปี
ครับ คือปล่อยธรรมชาติเหรออ๋อ
ปีกว่าที่ผ่านมาหนูไม่ค่อยได้ดูแลเลยอย่างมากก็แค่ทำหญ้าโคนปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ แล้วเพิ่งจะมาเริ่มดูแลปีเนี้ยแล้วก็ฉีดพริกไป2 หน
อืม
ก็รู้สึกว่ามันงามผิดหูผิดตาขึ้น